มื้อนี้วันที่เก้าก็เลยลอง สร้างบรรยากาศให้เจ้าของอยู่พี่น้อง เอาต้นอัญชันดอกสีขาวมาปลูกใหม่นี่ ปลูกใส่หัวนี่ปลูกใส่ นี่ ดอกอัญชันมาปลูกใหม่ ทางเขาเฮ็ดกระต๊อบพี่น้อง เดี๋ยวลองกลับกล้องดูเป็นไงบนกลับกล้องเอียงกล้อง นี่ดี สร้างบรรยากาศซื่อดอกนี่ให้มันเป็นตะยูเนาะ ให้เป็นเถียงนาเป็น ไปชมวิวได้ บ่ได้หรูหราแต่ว่ามันดูเฮ็ดให้บรรยากาศดีเนาะ เพื่อนมาสร้างบรรยากาศพี่น้องนี่เด้ นี่นะ ไปชมไปนำ แต่ก็พอว่างๆก็ มานั่งสูบยาอยู่นี่ ข้างเถียงนี่นั่งนี่ เห็นว่าพี่น้อง นั่งเลย นอนอยู่นี่ หรือสิถ่าย เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่